มาโน่มั่นใจ เปิดแผนช้างศึกสยบเวียดนาม ลั่นปาร์คฮังซอลาไม่สวยแน่ ทั้งหมดนี้ใน ซุบซิบหลังประตู กับผมวรชิตบุญศักดิ์ เข้าเรื่องกันเลยครับผม วันนี้ชุดทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้ง เตรียมนำทีมลงสนามแมตช์ชี้ชะตาแชมป์การแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 รอบชิงชนะเลิศเลก 2 พบกับทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ในวันที่ 16 มกราคม เวลา 19:30 น.ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถ่ายทอดสดทาง MCOT ช่อง 30 และ T-Sport 7 นะครับ วันนี้นะมีข่าวล่าสุดมาเลยมาโน่คาดการมาแล้ว 11 ตัวจริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าใช้แผนนี้เจอเวียดนามจะเป็นยังไงใส่หลัง 3 บุกด้วยวิงแบ็กนะ3ประสานแดนกลางเป็นธีราทรสารัตน์ธีรดลคู่หน้า AK9 คู่กับเจ้าฟอง เกมนี้สำคัญมีกฎอเวโกเป็นตัวตัดสินแชมป์ซึ่งเราได้มาแล้ว 2 ลูก เริ่มกันเลยครับที่ผู้รักษาประตูยังใช้เจ้าเดิมใช้บริการของกำพลปฐมอัฐกุล นะครับซึ่งแมตช์ที่แล้วก็ไม่ค่อยมีลูกเฟื่อฟ้าอะไรมากมายมีแค่ลูกที่เราเสียประตูก็คือออกมาตัดลูกกลางอากาศไม่ได้เดี๋ยวให้กองหลังช่วยอีกทีนึงกองหลังไปที่แบ็คขวาก่อนเลยสุพนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือกฤษดากาแมนนะครับจากชลบุรีพันษาเหมวิบูลย์นะครับยืนเซ็นเตอร์คู่กับวีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็แบ็คซ้ายครับเป็นสัสลักษ์ไหปะโคนนะส่วนกองกลางของตายอยู่แล้วเปลี่ยนไม่ได้เลยตัวนี้นะผมมั่นใจเหลือเกินกองกลางตัวนี้นะสารัตอยู่เย็นนะครับยืนคู่กับธีราทรบุญมาทันและตัวบนจะเป็นพีรดลฉ่ำรัศมีซึ่ง3ตัวเนี้ยจะวนกันนะครับคือเล่นคอย support กันยืดหยุ่นกันดีมากเพราะว่ารู้ใจกันนะผมพูดตรงๆเลยเล่นทีมชาติด้วยกันมานานแล้วทุกคนมีความสามารถค่อนข้างสูงซึ่งวันนี้เราจะมาดูว่าปาร์คจะเอาธีราทรอยู่ไหมนะครับซึ่งในบทสัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้ปาร์คบอกว่าจะจับตายธีราทรนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันขอแค่ให้เล่นใสสะอาดแล้วกันเนาะส่วนคู่หน้าครับเป็นเจ้าฟุกเจ้าฟ้องนะครับปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งได้รับความมั่นใจจากเกมที่แล้วที่ทำประตูได้และยืนคู่กับ AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับจากเตลังกานูนะครับจากมาเลเซียนะซึ่ง ลงสนามวันนี้ 19:30 น.พบกับทีมชาติเวียดนามตามกฎอวิโกไทยตอนนี้แพ้ได้ 1-0 แพ้ได้เสมอ 1-1 ได้เสมอ 0-0 ได้เสมอ 2-2 เตะจุดโทษเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเงื่อนไขมีไม่มากขอแค่ว่าชนะก็พอแล้วนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับกดไลค์กดติดตาม Fivesociety และเพจคนซ่าบ้าบอลไว้เลยนะครับรู้เร็วทันเหตุการณ์แน่นอนฝากไลค์ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ติชมเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ